สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำพริกหยวกผัดกระดูกอ่อนค่ะเพื่อนๆค่ะอืมพี่กาญจน์ได้เตรียมเครื่องปรุงและวัตถุดิบสำหรับที่จะทำพริกหยวกผัดกระดูกอ่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ยามว่างนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำกับข้าวทานที่บ้านดูนะคะ เมนูง่ายๆ ก็มีพริกหยวกนะคะ ซอยเรียบร้อยแล้ว ห้าร้อยกรัมค่ะ หน้านี้พริกหยวกถูกนะคะ ถุงนึงก็ยี่สิบบาท กระดูกอ่อนค่ะ สามร้อยกรัมนะคะ พี่กาญจน์ก็หั่นบางๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นกระเทียมสับนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใส่ซอสหอยนางรม สองโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำพริกหยวกผัดกระดูกอ่อนของเราก็ครบเรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ เอากระทะตั้งไฟเลยค่ะ พอกระทะอ่าใส่น้ำมันลงไปนะคะ สัก สองสามช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมลงผัดได้เลยค่ะ เราจะผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกเหลืองหอมนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ กลีบเขาจะใหญ่ เวลาผัดอาจจะนานนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ พอเราใส่หมูนะคะ เราก็จะเปิดไฟนะคะ เอ่อ เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางแรงนิดนึงนะคะ แต่เวลาเราผัดกับกระเทียม เอ่อ ทำกระเทียมเจียวเนี่ย เราก็ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อน กระเทียมจะได้ไม่ไหม้นะคะ พอเราผัดหมูนะคะ สุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็พริกหยวกตามไปเลยค่ะ เราใส่พริกหยวกก่อนนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ เราก็ใส่นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ หรือซอสหอยนางรมของเรานี่เอง ต่อมานะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราไม่ต้องเติมน้ำนะคะ น้ำหมูนะคะ แล้วก็น้ำพริกหยวกของเรานะคะ ก็จะออกมาเอง อืม ไว้คลุกข้าว มีน้ำคลุกคลิก ชิมรสเอาตามชอบนะคะเพื่อนๆ กระดูกอ่อนเวลาเราทานเนี่ยก็จะแบบกรุบๆเนาะ ใครชอบความกรุบๆนี่ค่ะ จัดเลยค่ะ กระดูกอ่อนของเรา น่าทานสุดๆ เห็นไหมคะ กระดูกอ่อนของพี่กาญจน์จะหั่นแบบบางๆ เสร็จสับเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้เวลาผัดไม่นานค่ะ สองสาม นาทีก็ทานได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ โอ้โห อร่อยสุดฟินค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกหยวกผัดกระดูกอ่อนของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ